วันนี้วันที่ 12 กันยายนครับ ใครที่ชื่นชอบการรับชมฝนดาวตกบนท้องฟ้า
ครับผม
วันนี้จะมีการแสดงบนท้องฟ้าให้คุณได้ชม คุณจะได้เห็นการตกของฝนดาวตกที่ชื่อว่า Epsilon-Eridanids ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมี 3 ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อ Epsilon-Eridanids นี่เป็นฝนดาวตกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะปรากฏในช่วงเดือนกันยายนของแต่ละปีนะฮะแล้วปีนี้เนี่ยจะเรียกว่าพีคสุดในวันนี้พอดีนะฮะเรามาดูข้อมูลสำคัญที่เราควรรู้ หรือว่าเราทำความรู้จักกันกับฝนดาวตกกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งน้องบอลเชิญครับ
ครับผมก็ <coughs> ฝนดาวตกอีริแดนิดนะครับช่วงที่ตกเนี่ยมันจะตกประมาณช่วง
ครับ
10 ถึง 14 กันยายนของแต่ละปีเลยครับผม
ครับผม
แต่ปีนี้เนี่ยช่วงที่พีคที่สุดก็คือวันนี้แหละครับวันที่ใช่ครับวันที่
คืนนี้เลย ครับ
12ครับผม
ครับผม
12 กันยา
ฮะ
นะครับแล้วก็จุดกระจายเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณกลุ่มดาว Eridanus ครับผม
คำว่าจุดกระจายนะฮะ
ครับผม
คือเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะถ้าเราจะหาตำแหน่งการมาของฝนดาวตกตัวนี้
ครับ
ให้มองไปที่กลุ่มดาว Eridanus
ครับผม
เขาถึงตั้งชื่อว่าฝนดาวตกอีริแดนิด
อีริแดนิดครับผม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากกลุ่มดาว Eridanus นะครับ
โอ้โห
เพราะกลุ่มดาว Eridanus อยู่ไกลโลกมากๆ
ครับ
แต่ฝนดาวตกชุดนี้คือเศษซากที่มาจากทิศทางเดียวกันบนท้องฟ้า
ครับ
แล้วก็ตกลงมาสู่พื้นโลกนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยชื่อเดียวกันแต่มันไม่ได้มาจากที่เดียวกัน
ครับผม
นะฮะการตกจะเป็นยังไงครับ
อัตราการตกโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 5-10 ดวงต่อชั่วโมงเท่านั้นเองครับ
ไม่เยอะนะ
ครับไม่เยอะ
คือไม่ได้มองลงมาเป็นห่าฝนแบบเป็นแสงเรืองว่าเป็นเส้นลงมานะฮะเขาจะทยอยลงมาทีละดวงทีละดวงบางดวงเป็นเส้นบางดวงเป็นลูก
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ถี่มากด้วย
ความน่าสนใจของฝนดาวตกอีริเดนิดเนี่ยนะครับคือเราสามารถดูได้ทั่วท้องฟ้าเลย
ครับ
นะครับผม
นะฮะ
แล้วก็สามารถดูจากที่ไหนก็ได้
นี่นะฮะ
ครับผม
ถามคำถามแรกเลยที่ผมตั้งคำถามขึ้นมาก่อนจะเล่าข่าวนี้คือดูได้จากประเทศไทยหรือเปล่า ดูได้ครับนะฮะในคืนวันที่ 12 เนี่ยนะฮะเราสามารถมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ว่าให้ มองหาไปด้านทิศใต้
ครับผม
เพราะดาวกลุ่มดาว Eridanus เนี่ยจะอยู่ในทางฝั่งทิศใต้
ครับ
ถ้าเทียบกับมุมจากประเทศไทย
อ่า
ในคืนนั้นนะฮะซึ่งช่วงเวลาที่จะดูได้เนี่ยประมาณหลังเที่ยงคืนครับนะฮะแล้วเราก็ต้องหาบริเวณที่แบบว่ามีแสงรบกวนน้อยที่สุดนะฮะอาจจะเป็นบนเชิงเขาสูงๆหรือชานเมืองหรือชนบทนะฮะ
ครับผม
ซึ่งหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยก็จะได้ดูเลยนะฮะแล้วก็จำนวนอาจจะไม่มากแต่อาจจะต้องเฝ้ารอกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนะนำวิธีการคือคุณต้องไปอยู่ในที่มืดๆแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่ง
ครับ
มันเป็นการปรับสายตาก่อน
อ่ะ
อย่างน้อยๆ10 นาที 20 นาที
ครับ
เพื่อให้เราชินกับความมืดนั้นก่อนจนเรารู้สึกว่าท้องฟ้าสว่างมากขึ้นแล้วพออีริแดนิดมันลงมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลย
อ่า
นะฮะดูได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับไม่ต้องใช้กล้องไม่ต้องใช้อะไรแต่อย่างใดนะครับแต่มือถือถ่ายทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ใครที่ชื่นชอบฝนดาวตกนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะ
ครับผม
ที่น่ากลัวที่จะทำให้เราไม่ได้ดูฝนดาวตกคืออะไรรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับ
ฝนตกครับ
<laughs> ใช่
คราวที่แล้วนี่จันทรุปาคาเป็นไงล่ะ
การเรียบร้อย
คาที่นอนเลย
มืดสนิท
5 ทุ่มกว่านะ
ครับผม
เปิดประตูบ้านไปโอ้โหฟังเสียงฝนมองบนท้องฟ้าโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยนอนดีกว่าจันทรุปราคาไม่ดูแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับมืดตึ๊บนะฮะในประเทศไทยดูไม่รู้เรื่องเลยนะฮะก็งานนี้หวังว่าถ้าฝนไม่ตกเราอาจจะได้ดูฝนดาวตกกันครับ
ครับ
เรื่องเล่าอวกาศ